สวัสดีครับพบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม อยู่กับสวนกล้วยคือเก่านะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม ไปเบิ่งรอบๆสวนนะครับผม กล้วยแปลงนี่ อายุประมาณ อายุประมาณสามเดือนนะครับผม สามเดือนจะเข้าสี่เดือนนะครับนี่ครับ เปิดน้ำใส่ให้มัน ชุ่มน้ำนะครับผม ครับตอนนี้ก็ได้ทำการ ไม้แกบไว้นะครับผม เพื่อจะเจาะหลุมปลูกนะครับผม ทำการไม้แกบเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับผม ระยะห่างจาก จากต้นหนึ่งไปต้นหนึ่งเป็นสองคูณสองนะครับผม ระยะห่างจากต้นนะครับ สองคูณสองนะครับผม กับประมาณประมาณนี้เลยนะครับผม กับการเตรียมดินปลูกกล้วยหอมปทุมนะครับผม ทางสวนก็ได้ทำการยกคู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ยกคู่อ่าปล่อย ปล่อยน้ำเข้ามาลองนะครับผม เพื่อทำการวิดน้ำ ในช่วงเขาหนาแรงนะครับผม ตอนนี้ก็ ช่วงอากาศหนาวนะครับผม ช่วงฤดูหนาวอยู่นะครับผม เพื่อ รองรับตลาดในช่วงหน้าแล้งนะครับผมช่วงไปห้าเดือน เมษายนนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมพฤศจิกาท่านว่าไปนี้นะครับผม กับประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าเพื่อ อ่า รองรับตลาดนะครับผม กับการทำสวนกล้วย อ่าในครั้งนี้แล้วว่าครั้งต่อๆไปนะครับผม อ่าตอนนี้ อ่า กล้วยผมก็ เขียว เขียวดีนะครับผม ใบเขียว อ่าจักหน่อยก็จะมีอ่าโรคเชื้อรานะครับผม ไม่ว่าจะเป็น อ่าโรค อ่าต่างๆนะครับผม อ่าแล้วแต่สภาพดินอากาศ นะครับผม ที่ อ่าเจอปัญหานะครับผม อ่าในเรื่องของการปลูกกล้วยนะครับผม อ่าระบบน้ำของผมก็เป็นระบบ submerse นะครับผม ระบบ submerse อ่าดูดออก อ่าดูดจาก จากลำห้วยนะครับผม ดูดจากลำห้วยนะครับ อ่าเพราะว่า น้ำของผมมันกับหมอนะครับผมในช่วงหน้าแล้งนะครับเพราะว่าน้ำบ่ค่อยลดปานใดนะครับผม อ่าเพราะว่ามีลำห้วย อ่าในการดูดน้ำขึ้นมา อ่ารอเลี้ยง รอเลี้ยงสวนกล้วยนะครับผม เพราะว่าเฮ็ดได้ทั้ง อ่าทั้ง อ่า ทั้งในช่วงอ่า ปีกับ อ่ากับช่วงแล้งนะครับผม ไม่ว่าจะ เป็นในช่วงไอ้ปี กับ หน้าแล้งก็เฮ็ดได้นะครับผม เพราะว่าน้ำ อ่าบ่ได้ขาดนะครับผม กับการทำสวนกล้วยนะครับ ถ้าเฮ็ดได้สอง อ่าสองระยะนี้ก็ ก็ถือว่า อ่ายังบ่ถึงว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับผม เพราะว่าเพิ่งได้ทำการทดลอง ปลูกในครั้งนี้นะครับผม อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าผมผมขอฝากคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อ่าฝากกดติดตามไว้นำแน่ก็ได้เด้อครับเด้อ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม อ่าผมขอฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ